ไม่มีอะไรพูดได้เลยนอกจากว่าของดีควรค่าแก่การฟัง เพลงส่ง เอ็ม วี เอ็ม วี ส่งเพลงทุกอย่างผสมผสานกันได้อย่างลงตัว ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny ซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาทำการแกะเพลงเปิดของมหาเวทผนึกมารภาคโจโดนล้างบาง หรือซีซั่นที่ สาม part ที่ หนึ่ง กันครับ ซึ่งเจ้าตัวเพลงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันมีความเป็นงาน art อยู่ในตัวที่ค่อนข้างสูงมาก น่าจะเป็นการแกะเพลงเปิดเพลงแรกเลยมั้งครับที่ผมจะต้องทำ research หรือแบบหาข้อมูลที่โคตรเยอะมากขนาดนี้ แถมในตัวเพลงเนี่ยบางจุดนะครับยังค่อนข้างเป็นการสปอยเนื้อหาแบบจัดๆบางทีสปอยไปถึงภาคสุดท้ายที่เป็นการต่อสู้ของชินจูกุเลยก็ได้ครับ เอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปกัน ก็อย่างเช่นเคยครับอยากจะเตือนเพื่อนๆไว้หน่อยว่าในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคต ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลย และเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสคริปต์กันเลยดีกว่า เอ็น เอฟ Streaming แพลตฟอร์มความบันเทิงที่รวมคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบไว้ให้คุณเลือกชมได้ตามใจ เริ่มต้นเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาท ก็สนุกได้ทั้งหนัง เพลงและรายการต่างๆ ใช้งานง่ายลื่นไหลทุกอุปกรณ์ คุณจะสนุกได้ทุกที่ทุกเวลา ครบจบในที่เดียว ลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของคุณกับ เอ็น เอฟ Streaming สิครับสำหรับเพลงนี้นะครับก็ขับร้องจากวงเดิมครับที่เป็นคู่บุญของเรื่องมหาเวทผนึกมารในซีซั่นที่ สอง นั่นคือวงคิงกินุถ้าออกเสียงผิดยังไงขออภัยนะครับโดยเพลงนี้เนี่ยน่าจะมีเพลงชื่อว่าไอโซถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ และตรงเนี้ยผมบอกก่อนเลยว่าปกติผมเป็นคนค่อนข้างอคติหรือ bias มากๆสำหรับเพลงเปิดหรือตัว เอ็ม วี ที่มักจะมีการใส่ภาพซ้ำๆหรือเป็นการแนะนำตัวละครแบบเดิมๆที่ทำให้มันดูน่าเบื่ออะไรแบบเนี้ยผมไม่ซื้อครับผมมองว่ามันมักง่าย แต่กลับกันครับเพลงนี้เนี่ยแม่งส่งจัดคือทั้งเพลงอ่ะเราจะเห็นตัวละครหน้าเดิมๆอ่ะอยู่ประมาณ สาม รอบ สูงสุดถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็น สี่ ก็คือตัวยูตะนะครับแต่เป็นว่าทุกรอบที่ออกมาเนี่ยคือทุกตัวละครเท่หมด มันให้ feel คล้อยตามไปกับเพลงได้ อันเนี้ยผมก็เลยต้องขอยอมรับทีมงานที่คิด storyboard ของตัว เอ็ม วี นี้ออกมา ถือว่าทำได้ถึงจัดนะ ทั้งๆที่ผมไม่ชอบอะไรแบบเนี้ย bias อคติเลยครับ แต่ว่าพอเจอ เอ็ม วี ตัวนี้เนี่ยยอมจริงๆ คือฟังซ้ำหลายรอบมากก่อนมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆเนี่ยฟังซ้ำเป็น สิบยี่สิบ รอบเลยนะ คือเพลงแม่งมันอ่ะอยากโยกหัวตามเลยครับ โอเคครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเพลงนี้เนี่ยขับร้องโดยวงคิงกินุทีนี้เรามาทำการแกะตัวอย่างกันดีกว่าครับ คือในช่วงแรกของเพลงเนี่ยจะเป็นน้องยูจิแล้วก็เป็นแนะนำตัวละครคร่าวๆถูกไหมครับที่จะปรากฏตัวในอีเวนต์นี้แบบเป็นตัวละครหลักเลยนะ ผมขอข้ามในจุดนี้ก่อนก็แล้วกันครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูในจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับ นั่นก็คือฉากน้องเมย์ตัวโยนเกม เอ้ยไม่ใช่ตัวละครหลักของเรื่องนี้อีกหนึ่งคนนั่นเองครับ คือทุกคนสังเกตกันดีในช่วงแรกของ เอ็ม วี เนี่ยด้านหลังของน้องเมย์เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ที่แตกต่างกัน ซึ่งสัญลักษณ์เหล่านั้นนะครับสื่อถึงชิกิงามิที่อยู่ในอาคมสิบเงาทั้งหมดเริ่มจากตัวตาสัญลักษณ์แรกเนี่ยก็จะเป็นของน้องหมาทั้งขาวและดำแต่ว่าตัวสัญลักษณ์ที่ปรากฏเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ในร่างรวมที่เป็นหมาตัวใหญ่ๆไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวสัญลักษณ์มันก็จะไปไวมากเลยนะครับจากที่ผมดูเนี่ยก็จะมีเจ้ากบน้องงูนูเอะน้องต่ายเจ้าช้างแล้วก็มโหรากาครับอันนี้คือตัวปิดท้ายเนาะส่วนใหญ่เท่าที่เช็คดูแล้วเนี่ยสัญลักษณ์ทั้งหมดนะครับล้วนจะเป็นเหล่าชิกิงามิถูกเรียกออกมาโดยตัวเมงุมิย้ำแบบดอกจันใหญ่ๆเลยนะครับว่าถูกเรียกโดยเมงุมิเท่านั้นนะ ถ้างั้นถ้าเกิดมีชิกิงามิในอนาคตที่อยู่ในอาคมสิบเงาแต่ยังไม่ถูกปล่อยออกมา มันจะมีตาสัญลักษณ์ออกมาไหมก็มีแหละครับผม แต่มันอาจจะไม่ได้แสดงถึงว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นตัวเมงุมิจริงๆครับ จากนั้นครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของงานอาร์ตที่ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยแทบจะเป็นบ้า crazy กันอยู่แล้ว คือตอนนี้โลกโซเชียลแม่งโคตรร้อนระอุมากๆครับ เพราะว่าเพลงเปิดตัวนี้อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นคลิปว่ามันคือเพลงที่มี เอ็ม วี งานอาร์ตแบบขนาดย่อมเลยครับงานอาร์ตใน เอ็ม วี นี้เนี่ยจะมีสิ่งที่คล้ายกับพวกรูปวาดอยู่ถ้าไม่สังเกตกัน ซึ่งผมเนี่ยพยายามหา ref ที่ใกล้เคียงที่สุดมาให้แล้ว แต่อาจจะมีตกหล่นหรือผิดพลาดไปบ้าง ยังไงถ้าใครคิดว่าไม่ใช่ หรือมันคือภาพไหนเนี่ยแจ้งมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เริ่มจากภาพงานอาร์ต อ๋อเดี๋ยวตรงนี้ผมบอกก่อนผมใช้ภาพงานอาร์ตทั้งหมดแบบผมขอพูดทีเดียวเลยในทั้ง เอ็ม วี นะครับ งานอาร์ตแรกนะครับจะเป็นตัวมากิใช้ดาบทิ่มลงไปด้านล่าง ภาพนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะรับแรงบันดาลใจมาจากภาพมิยาโมโตะมุซาชิกำลังสังหารปีศาจค้างคาวในถ้ำครับ ต่อมานะครับจะเป็นภาพงานอาร์ตยูตะที่ใช้ดาบทิ่มไปด้านล่างเหมือนกัน คิดว่าน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพของวาดะเฮตะทันเนนางะกำลังสังหารเจ้าไพทอนหรืออสูรงูยักษ์อยู่ แต่ตรงนี้เนี่ยก็มีบางคนมองว่ามันอาจจะเป็นภาพอื่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมบอกเลยว่าภาพนี้เนี่ยมันเป็นภาพงานที่ถูกวาดออกมาจากคนคนเดียวกัน นั่นคือคุณอุตากาวะนั่นเองครับ โดยคุณอุตากาวะเนี่ยจะมีงานลายเส้นที่เป็นภาพประมาณเนี้ยเหมือนเอาดาบทิ่มลงไปด้านล่างอยู่หลายภาพเหมือนกัน เพราะงั้นมันอาจจะไปคล้ายกับภาพอื่นก็ได้ ยังไงถ้าเพื่อนคิดว่ามันเหมือนภาพไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยก็แล้วกันนะครับ ภาพงานอาร์ตต่อมาเนี่ยจะเป็นของยูจิกับแม่ของเขาที่มีการเฉลยไปแล้วในตอนที่สองครับว่ามันคือเคนจาคุที่ได้มายึดร่างแม่ของยูจิไป ซึ่งภาพนี้เนี่ยน่าจะแรงบันดาลใจมาจากภาพที่ชื่อว่า Dead Mother ต่อกันเลยนะครับจะเป็นภาพอาร์ตเด็กแฝดสองคน ซึ่งคนนี้เนี่ยผมการันตีว่าคือมากิกับไมแน่ๆครับ โดยภาพนี้นะครับน่าจะแรงบันดาลใจมาจากภาพที่มีชื่อว่า Two Sleeping Children มาต่อที่ภาพถัดไปเลยนะครับที่จะเป็นภาพของผอ.ยากะและก็เจ้าแพนด้าโดยภาพนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะแรงบันดาลใจมาจากภาพที่มีชื่อว่า Camille Monet and a Child in the Artist's Garden in Argenteuil แต่ว่าตัวภาพนี้เนี่ยก็จะมีการดัดแปลงให้แตกต่างจากต้นฉบับไปนิดนึงในเรื่องมุมมองของตัวละครนะครับภาพอาร์ตต่อมานะครับก็จะเป็นภาพของผู้หญิงคนนึงเนี่ยกำลังอุ้มลูกอยู่ ซึ่งผมดูไม่ออกว่าใครนะครับไม่ชัวร์ว่าใช่น้องเมย์หรือเปล่านะ แต่ภาพเนี้ยน่าจะแรงบันดาลใจมาจากภาพที่มีชื่อว่า Master Miss Kai Auf Dem Arm โดยเท่าจากที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยน่าจะเป็นของศิลปินชาวเยอรมันนะครับถ้าผิดพลาดไงขออภัยด้วยนะ ภาพอาร์ตต่อมานะครับจะเป็นผู้หญิงกรีดร้อง อันนี้ผมจำได้เลยครับว่าน่าจะคือแม่ของมากิกับไมแน่ๆโดยภาพนี้เนี่ยจะแรงบันดาลใจมาจากภาพที่มีชื่อว่า The Scream หรือที่แปลว่าเสียงกรีดร้องตรงตัวเลยครับส่วนภาพอาร์ตต่อมานะครับจะเป็นของน้องแมงป่องเดินไปทางซ้าย แล้วก็เป็นเจ้าหัวทองเดินไปทางขวา ซึ่งทั้งสองภาพนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนึ่งในซีรีส์ที่มีชื่อว่า Y Junction ที่ถูกวาดโดยคุณทาดาโนรินั่นเองครับแล้วก็มาถึงภาพอาร์ตตัวสุดท้ายที่ผมเจอ ซึ่งจริงมันอาจจะมีเยอะมากกว่านี้ก็ได้ แต่ผมเจอเพียงแค่เท่านี้นะครับมันจะเป็นภาพที่เหมือนชายคนนึงเนี่ยกำลังเหมือนอ้าปากแล้วมีตัวประหลาดบางตัวเนี่ยจ้องมองเขาอยู่ ตอนแรกผมก็นึกว่าแบบภาพนี้มันคือใครวะ ทำไมรู้สึกคุ้นๆ อ๋อ มองไปมองมามันคือยูตะ แล้วผมก็นั่งนึกว่ามันมีฉากไหนที่ยูตะมันเจอกับสัตว์ประหลาดแบบนี้บ้าง อ๋อ ชัดเจนเลย มันคือฉากที่ยูตะเนี่ยกำลังดูดปากแลกลิ้นอย่างดูดดื่ม อยู่กับวิญญาณคำสาประดับพิเศษที่มีชื่อว่าคุโรอุรุชิครับ โดยภาพนี้เนี่ยน่าจะแรงบันดาลใจมาจากภาพที่มีชื่อว่า The Kiss หรือภาพจูบนั่นแหละครับ หลังจากเราพูดในส่วนของงานอาร์ตของ เอ็ม วี ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเรามาดูถึงฉากอื่นๆกันต่อครับ ผมจะพูดถึงฉากที่มันมีการสับไวๆครับหลังจากมีการแนะนำตัวละครอะเนาะ โดยในฉากนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตกันดูดีๆเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ สี่ ฉากด้วยกัน แต่ผมรู้สึกว่าจุดน่าสนใจเนี่ยมันมีอยู่แค่ สอง ฉากครับ แต่อีกฉากนึงเนี่ยผมดูไม่ออกนะไอฉากที่ว่าเนี่ยมันคือเหมือนเป็นบ้านไม้แล้วมีใครบางคนนั่งอยู่หลังเสา ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าคือใครเนี่ยบอกมาหน่อยก็แล้วกันนะครับ อันนี้ผมคิดไม่ออกจริงๆแต่อีกภาพนึงเนี่ยที่ผมสนใจรู้สึกว่าจะเป็นภาพของผอ.ยากะโดยเราจะเห็นว่าภาพนั้นเนี่ยเป็นภาพที่ผ่านมุมมองของเบบีเนาะเพราะเหมือนผอ.ยากะเนี่ยพาเด็กคนนี้ครับมาอยู่ในห้องที่แบบมีของเล่นเด็กอยู่ และถ้าเราสังเกตจากมือของเด็กคนนั้นดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันคืออุ้งมือที่ไม่ใช่ของมนุษย์ครับและอุ้งมือดำๆแบบเนี้ยไม่ใช่ใครอื่นแต่คือแพนด้าแน่ๆและส่วนใหญ่ฉากที่เป็นแบบนี้เนี่ยมักจะเป็นการสื่อถึงการสูญเสียที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตครับและภาพต่อมาที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับจะเป็นภาพที่แบบยืนกันเจ็ดคนเนาะจะเป็นคนที่เข้าไปหาเทนเกนรวมตัวเทนเกนด้วยเป็นเจ็ดคนโดยภาพนี้เนี่ยจากที่ผมหาข้อมูลมาคิดว่าน่าจะแรงบันดาลใจมาจากฉากหนึ่งในเพลงเปิดของเรื่อง Ghost in the Shell Stand Alone Complex Second Gig ครับไม่เชื่อเพื่อนๆก็ลองเปรียบเทียบกันดูครับว่าเหมือนขนาดไหนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นภาพที่ตัวเคนจาคุในร่างของเกโทนะครับทำการเอารูปทรงกระบอกสีดำปักลงไปยังเมืองซึ่งจริงๆฉากเนี้ยหลายๆคนจะตีว่ามันเป็นการตีกรอบก็ได้นะครับแต่ในมุมมองของผมไอ้รูปทรงกระบอกแบบนั้นเนี่ยเพื่อนๆเคยเล่นกันไหมแบบแกนทิชชู่อะเราเอามาใช้เหมือนแทนกล้องส่องถูกไหมครับเพราะงั้นมันก็ค่อนข้างตรงเว้ยเพราะในตอนที่แบบเป็นมุมมองผ่านขึ้นมาข้างบนอ่ะแบบคนจากข้างล่างมองขึ้นมาข้างบนเราจะเห็นตาของเคนจาคุที่อยู่ในรูปทรงกระบอกวงกลมถูกไหมครับแล้วถ้าเราเอาไปอ้างอิงกับฉากแรกของเพลงเปิดที่เป็นตอนน้องยูจิกำลังเดินไปและกล้องมันหมุนรอบตัวน้องยูจิในตอนนั้นเนี่ยในวงกลมสีดำมันจะมีดวงตาอยู่ผมคิดว่ามันเหมือนเป็นการสื่อให้เราเห็นครับว่าตอนนี้ทางด้านของตัวเคนจาคุนั้นโดยคอยเฝ้ามองผู้เล่นทุกคนอยู่ก็คือเขาสอดส่องอยู่นั่นเองครับฉากต่อมาอันนี้ผมว่าแม่งโคตรสปอยเลยครับแบบสปอยภาคจบเลยคือตอนแรกที่ผมดูอ่ะผมกับน้องคนตัดอ่ะก็คิดว่าเฮ้ยยูจิมันคงทำท่าเหมือนอาคมเลือดเฉยๆมั้งที่เหมือนเป็นยูจิพนมมือขึ้นไปข้างบนมันคงไม่มีนัยยะสำคัญอะไรหรอกเพราะว่ากว่าจะเฉลยความจริงว่ายูจิสามารถใช้อาคมเลือดได้เนี่ยก็โน่นเลยครับท้ายเรื่องภาคจบอะแต่ว่าถ้าเกิดเราสังเกตกันดูดีๆภาพมันไปไวครับคือมันมีเจตนาชัดเจนตอนแรกกูก็ไม่คิดอะไรหรอกแต่พอภาพมันตัดไปไวเนี่ยกูว่าเริ่มมีนัยยะแล้วคือตอนที่ยูจิชูมือถึงฟ้าครับภาพมันจะพึบให้เห็นก้อนบางอย่างสีแดงคล้ายๆกับอาคมเลือดแบบไวๆคือมันไวมากจริงนะบางทีกด spacebar หยุดยังหยุดไม่ทันเลยครับเพราะงั้นในมุมมองส่วนตัวของผมผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการบอกใบ้ถึงอาคมที่ตัวยูจิจะได้ครอบครองในอนาคตครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการแนะนำตัวละครที่จะมีบทบาทเด่นๆในอีเวนต์นี้อีกครั้งครับซึ่งบอกเลยว่าของดีจัดอันนี้คือมาหมดเลยนะครับทั้งตัวประกอบทั้งตัวหลักแต่สิ่งที่ผมสนใจมากที่สุดเนี่ยจะเป็นฉากแนะนำของตัวละครที่จะเรียกว่ายังไงดีเหมือนเป็นสี่เทพแห่งโคโรนีเซนไดหรือเขตเซนไดก็ได้ครับโดยเริ่มจากวิญญาณคำสาประดับพิเศษคุโรอุรุชิริวอุโระและก็ดูปและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นคนที่ห้าครับหลายๆคนบอกอ้าวสี่เทพแห่งโคโรนีแต่ในฉากนี้เนี่ยมันมีแนะนำห้าคนมันมียูตะมาด้วยนี่ใช่ครับเพราะยูตะนี่แหละเป็นคนที่มาทำลายสมดุลของสี่เทพแห่งโคโรนีเซนไดนั่นเองบอกเลยว่ามันโคตรเท่ชิบหายแต่ว่าในฉากแนะนำตัวยูตะไอ้ภาพซ้ายบนเนี่ยมันมีเก้าอี้อยู่คือผมก็นั่งนึกอยู่มันคือเก้าอี้อะไรวะมันใช่เก้าอี้ที่แบบว่ายูตะกับยูจิเคยไปนั่งตอนโดนพวกเบื้องบนสัมภาษณ์หรือเปล่าแบบเหมือนตัวเป็นภัยอะไรประมาณนั้นแต่อีกมุมนึงนะครับในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาล้อกันว่ามันคือเก้าอี้มีมที่ตัวลิกะเนี่ยต้องไปนั่งดูยูตะกับมากิใช่ไหม <laughs> ถ้าใครเคยเห็นภาพนี้จูๆนะเหยียบไว้เลยนะมึงแล้วก็สุดท้ายนะครับที่อยากจะพูดถึงนั่นคือภาพรวมของคนในตระกูลเซนอิงในภาพนี้เนี่ยทุกคนเห็นอะไรไหมครับมันเหมือนภาพรวมถ่ายครอบครัวใช่ไหมแต่สำหรับผมเนี่ยผมเห็นภาพคนตายครับมันคือภาพงานศพหมู่ที่เหมาะที่สุดที่ใช้กับพวกมันแล้วและนี่ก็คือ Easter Egg หรือนัยยะสำคัญทั้งหมดที่ถูกซ่อนไว้ในเพลงเปิด Jujutsu Kaisen ซีซั่นที่สามภาคจะโดนล้างบาง part ที่หนึ่งครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆคิดว่ามันยังมีจุดไหนที่ผมพลาดหรือตกหล่นไปอีกไหมยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสกิจกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่